แต่วันนี้เขาออกสูตรใหม่จะไม่ลองได้อย่างไร คิดว่าถ้าเอาไปสงกรานต์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ เพราะว่า แกะลองไปพร้อมกันวันนี้นะคะ มาพบกับ คุชชั่น มิสทีน ตัวใหม่สีชมพู ก็คือเมื่อวานเนี่ยมีแกะลองไปแล้ว ไม่ใช่เมื่อวานเนี่ยคือมีแกะกล่องไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นแบบว่า unbox กรุบกริบกรุบกริบนะจ๊ะ คือตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็นสูตรแบบผิวผสม แต่ว่าอาจต้องขึ้น disclaimer ไว้ก่อนเลยว่าดิฉันนะคือเป็นคนผิวแห้ง แต่ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผิวแห้งอะไรนะดูมันดูเยิ้มอะไรขนาดนี้ อันนี้คือเพิ่งทากันแดดไปแล้วก็ไปเป่าผมมานะคะ มันก็คือมีความแบบร้อนบ้างอะไรบ้าง มันจากกันดงกันแดดบ้างนะจ๊ะ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคือจะเป็นคนผิวแห้งนะคะทุกคน คือเราอ่ะใช้อยู่แล้วนะคะ คุชชั่น มิสทีน ก็คือใช้ทั้งเป็นสูตร matte แล้วก็สูตร glow เลย แต่วันนี้เขาออกสูตรใหม่มาเป็นแบบสูตรสำหรับผิวผสมจะไม่ลองได้อย่างไร แล้วให้ดูก่อนว่าเฮ้ยแพ็กเกจจง packaging ใดๆคือเป็นสีชมพูพีชแบบน่ารักมาก สรุปว่าปาไปครึ่งคลิปแล้วยังไม่ได้ลองเลยนะคะอ่ะให้ดูเลยว่านี่คือแกะตลับใหม่ไปพร้อมกันเลยนะคะหนึ่งสองสามอ๋อ นี่เสียดายมากแต่ว่าไม่เอามันเคยลองแล้วมันเหนียวหน้ามากเลย นี่อันนี้นะคะทุกคนเราใช้เป็นเบอร์ แอล เอฟ หนึ่งร้อยนะจ๊ะ แอล เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ก็คือถ้าเกิดว่าถามว่า แอล เอฟ หนึ่งร้อยเนี่ยปกติใช้กับตัวของแบรนด์อื่นเนี่ยเป็นสีอะไรบ้างอ่ะก็อย่างสมมุติว่า Rare Beauty ตัวนี้นะทุกคนคือเขาจะมีสีเยอะมากใช่ไหมเราใช้เป็นเบอร์ สิบสอง ซี นะคะถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นถ้าเป็นของแบรนด์ไทยก็คือแน่นอนใช้เบอร์หนึ่งเลยนะคะแต่ว่าแบรนด์ไทยเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าสีจะแอบติดเหลืองไปนิดนึงนะคะทุกคนส่วนตัวนี้ก็คือเป็นที่ขาวที่สุดแล้วของมิสทีนนะคะส่วนตัวรู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างติดเหลืองน้อยกว่าของแบรนด์ไทยนะคะดูมันลองดูกันว่าตัวนี้จะเป็นยังไงอะใช้ครั้งแรกเราก็ต้อง tap tap เยอะหน่อยนะคะนี่เนื้อก็จะออกมาแบบนี้อะให้ดูว่าข้างนี้คือจะมีแบบว่ารอยแดงช่วงนี้เหมือนหน้าระคายเคืองจากอะไรสักอย่างนี่เลยหนึ่งสองสาม นี่คือเนื้อเขาทุกคนมันจะมีความแบบบางเบานะคะ คือทุกสูตรเลยสำหรับไม่ว่าจะเป็นผิว matte ผิว glow อะไรนะ สูตร matte สูตร glow อะไรเงี้ย เนื้อมันจะค่อนข้างมีความเบาไม่หนักผิว นี่ ลงไปแบบนี้ อันนี้คือ tap มาที่แบบว่า tap ครั้งแรกเนาะ tap ครั้งแรกครั้งเดียว แต่ว่ากดลงไปหลายครั้งหน่อย เอ๊ะ งงปะ tap ครั้งแรกครั้งเดียวแต่กดลงไปหลายครั้งหน่อย นี่ก็ได้เกือบครึ่งหน้าแล้วนะ นี่ รอยแดงตรงนี้ก็คือจางหายไปเลยนะจ๊ะ คือไม่ได้เรียกว่าหายไปแบบกริปแต่ว่าคือจางไปแบบประมาณนึงเลยนี่ แล้วก็มีคอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์เดียวกันนี่แหละ เขาบอกว่าอยากให้ทดลองแบบจะเอาไปเล่นน้ำสงกรานต์ แต่ว่าเดี๋ยวอันนั้นจะขอแยกไปเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปเนี้ยจะมาลองแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แกะกล่องลองไปพร้อมกันให้ดูก่อนว่าเป็นยังไง first impression ของสูตรนี้เนื้อสัมผัสเป็นยังไงบ้างอะจากที่ลองจับจับดูก็จะมีความรู้สึกว่าตัวนี้จะคล้ายๆกับสูตร matte สำหรับมิสทีน cushion ที่เป็นแบบว่าตลับสีสีแบบนี้คือถ้าเกิดว่าเป็นสูตร matte เนี่ยเนื้อเขาจะไม่ได้ matte แบบแห้ งไปเลย แต่ว่ามันก็จะไม่มีความแบบวาวๆบนหน้านึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสูตร glow เนี่ยมันก็จะได้ความแบบว่า glow glow บนหน้า แต่จะไม่ได้ดูแบบว่าเปียกๆหยาๆอะไรอย่างนั้นนะเออแล้วก็ตัวนี้เป็นสูตรสำหรับผิวผสมนะคะทุกคนก็จากที่สัมผัสดูก็รู้สึกว่าเนื้อมันจะไม่ได้มีความเหมือนกันว่าแบบเนื้อมันจะไม่ได้มีความแห้งแล้วก็จะไม่ได้มีความฉ่ำอะไรขนาดนั้น แต่ว่าให้ความรู้สึกแบบสบายผิวอะคือด้วยความที่เนื้อของ cushion มิสทีนอะทุกคนคือมันแบบค่อนข้างเบาอยู่แล้วนะอันนี้ลองอีกข้างหนึ่ง เหมือนทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ปะ ปกติแล้วอะคือตัว cushion มิสทีนอย่างเงี้ยเวลาเราใช้อะหรือว่าตัว cushion อื่นๆใดๆก็ตามนะทุกคนเราจะไม่ค่อยลงแป้ง แต่ว่าก็ลงบ้างในวันที่แบบมันจำเป็นต้องใช้เลยเงี้ยก็จะมีติดไว้เหมือนกัน คือมันจะได้งานผิวที่ดูเป็นแบบ everyday use everyday แบบ everyday look เออหรืออะไรก็ตามไม่ได้ full coverage ขนาดนั้นนะแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ อันเนี้ยถ้าแบบว่าถามจากใจก่อนว่าถ้าจะไปเล่นสงกรานต์เนี่ยจะไหวไหมส่วนตัวนะ แต่ยังไม่เคยลองนะ อย่าเพิ่งแบบว่าเฮ้ยเอาไปตัดสินว่าแบบฉันพูดไปแล้วไปว่ามันไม่ได้หรืออะไรอย่างงี้นะ คือจากใจที่แบบว่าคิดเอาเองก่อนตอนเนี้ยคิดว่าถ้าเอาไปสงกรานต์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันเหมาะกับการใช้แบบ everyday use มากกว่า คือ everyday use คือหมายถึงแบบเราใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้แบบสมบุกสมบันอะไรมาก อาจจะมีแบบว่าเหงื่อออกบ้าง มีความมันบ้าง แต่ว่าน่าจะไม่ได้ดูแบบหลุดหายไปหมดเลย แต่ถ้าแบบว่าไปสงกรานต์อย่างเงี้ย มันจะมีการแบบปาดแป้งแล้วบางทีเวลาน้ำเข้านงเข้าหน้าแบบว่าสาดเข้าตาแล้วเราต้องมีการลูบหน้าอย่างเงี้ย เออ มันอาจจะมีหลุดออกไปบ้างอย่างนั้นได้ เออ มันอาจจะมีหลุดไปแบบนั้นได้นะคะทุกคน เพราะว่ามันต้องมีการแบบอุ๊ย คือประสบการณ์ไม่ได้เล่นสงกรานต์เยอะหรอก แต่ว่าเวลาไปแล้วรู้สึกว่าเวลาน้ำมันเข้าหน้าเข้าตาเนี่ยมันจะถูแบบแรงมาก เราจะลืมตัวแล้วเราจะแบบโอ้ถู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 อะไรเงี้ย มันจะทำให้ makeup อาจจะหลุดไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ในชีวิตประจำวันเงี้ยทุกคน สมมติไปขึ้น บี ที เอส ร้อนมากหรืออะไรเงี้ยไอตัวเนี้ยยังเอาอยู่ ยังเอาอยู่นะคะ ตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าใช้ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยเอาอยู่เลย แต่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 ก็คือเดี๋ยวคลิปหน้ามาทดลองให้กันด้วยดู อันนี้คือเป็นแบบว่าเป็นความคิดในจินตนาการ เป็นความคิดในหัวไว้ก่อนเฉยๆเนาะ เพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยคือแบบส่วนตัวคือใช้ cushion มิสทีนมาหลายตลับมาก เดี๋ยวจะเอาให้ดู อันนี้คือหนึ่งนะเนาะ อันนี้คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไม่หมด ยังไม่หมด ห้า อ่ะ ห้าตลับแล้วคิดว่าเยอะหรือยัง มีอีกจ้ะ นี่จ้ะ ปิดท้ายไปด้วยที่ หก ตลับนี้นะคะ ให้เชื่อฉันเถอะว่าฉันคือแฟนคลับของ cushion มิสทีนจริงๆ จะเป็นนักสะสม cushion มิสทีนให้ได้เลยมั้งอ่ะ ก็ใช่นะสิ คือมันน่ารักมากทุกคนนี่ อันนี้จะสำหรับผิวแห้ง ตัวนี้สีขาวไม่แน่ใจนะสำหรับสำหรับผิวแห้งเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าตลับมันเป็นด้านๆ อันนี้ไม่แน่ใจนะแล้วก็สีดำ สีขาวกับสีดำอาจจะเป็นสีที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น regular เป็นแบบว่าเป็นแบบปกติอะเป็นแบบธรรมดาเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกแบบสีสีอย่างเงี้ย คือจะเป็น limited แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสีอันนี้เลย ถ้าเป็นสีแบบชมพูพีชแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนจะเป็นสำหรับผิวผสมก็คือเพิ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลยตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้ชมพูนี้สีชมพูสองอันนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นสีชมพูเข้มมันเนี้ยจะเป็นสำหรับผิวแห้ง ถ้าเกิดว่าเป็นสีชมพูแบบนี้จะเป็นสำหรับผิวผสม อันนี้ก็คือเมาส์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ตบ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 เงี้ยไปเรื่อยๆ บอกเลยว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไปใช้แบบในชีวิตประจำวันนะทุกคนได้เลย คือได้เลยแบบไม่ได้ต้องการแบบ full coverage มาก ไม่ได้ต้องการแบบอะไรมากมาย คือแบบแค่นี้เลย แล้วก็ได้ความบางเบาสบายผิวนะคะ ทุกคนปกปิดในระดับปานกลางนะคะ ได้แบบประมาณนี้เลย อันนี้คือ แอล เอฟ หนึ่งร้อยนะจ๊ะ